สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ตรงกับตอนแรกวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง อ่าก่อนรับชมก็จะลืมเด้อพี่น้องซอยให้กำลังใจบ้านสมหวังชาแนลเฮาเนี่ยโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์กันมาพี่น้องอยู่ภาคใดจังหวัดใด อยู่บ้านใดคอมเมนต์กันมาแน่ฟ้าฝนเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะอ่าข้าวน้ำทำปลางามแล้วยังเป็นจังใดแล้งคือทางยโสบ่แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกมาบ่แล้งมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่แล้งแต่ว่าที่ผ่านมามันแล้งพี่น้องแต่ว่าฝนตกมาแล้วก็คาดว่าสิตกต่อๆไปเพราะให้น้ำ มีขังเขาเนาะแน่เนาะพี่น้องให้น้ำอ่ามีอยู่เขาให้เขางามจักน้อยแน่เนาะกำลังมาฝนกำลังมาพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์กันมาพี่น้องทักทายกันมาให้กำลังใจบ้านสมหวังชาแนลเฮานำแน่พี่น้องสิได้มีกำลังใจในการพาพี่พาน้องออกลุยตม ออกลุยตม อ่าถ่ายทำให้พ่อพี่น้องรับทราบอัปเดตราคาให้รับชมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่เพิ่นซื้อขายกันเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อขายกันเท่าใดไป ฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นต่อรองกันเบิ่งหั่นนี่รู้สึกว่าได้ขายกันแล้ว อ่ะนี่แม่ลูกลูกผู้งามๆตัวนั้น แม่สะผู้น้อยผู้น้อยบ่ตัวนั้นผู้น้อย อ่ะเพิ่นซื้อกันแล้วพี่น้องเนาะอืมเพิ่นได้ขายกันแล้วบ่เพิ่นได้ขายกันแล้วบ่นี่
ยังครับ
โอ้ยังบ่ โอ้สามตัวสามตัวเพิ่นห้องเท่าใด
เดี๋ยวสามหมื่นพันครับ
สามหมื่นกับหนึ่งพันสามตัวสามหมื่นกับหนึ่งพันอันนี้ก็ผู้บ่นี่ ผู้คือกันอ๋อตัวนี้ตัวแม่สาวหน่อยตัวนี้
ตัวเมียครับตัวเมีย
ตัวนี้แม่สาวหน่อย สามหมื่นหนึ่งพันสามตัวตัวนั้นแม่ลูกลูกผู้ <laughs> แม่ลูกลูกผู้ตัวนี้แม่สาวหน่อยสามตัวสามหมื่นกับหนึ่งพัน ไว้ พ่อสื่อของเพิ่นอยู่ตัวล่ะเพิ่นกำลังต่อบ่
แม่นครับ
เพิ่นกำลังต่อเพิ่นให้เท่าใดแล้วนั่น
เป็นไหนสองหมื่นเจ็ด
วาย <laughs> สองหมื่นเจ็ดพันสามตัวสองหมื่นเจ็ดเพิ่นนะ
ถ้าสิหาซื้อใช้ได้
จักสิหาซื้อใส่ได้ที่มันงามอยู่เด้นี่ห้อยเวียดเพิ่นให้สองเจ็ด เพิ่นอยากได้สามหมื่นกับหนึ่งพันอันนี้แม่สาวหน่อยเด้พี่น้องอันนั้นผู้น้อยแม่ลูก สามตัวสามหมื่นกับหนึ่งพัน อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันเพิ่นกำลังคำนวณอยู่ ห้อยเวียดเพิ่นเก่งเนี่ยเพิ่นคำนวณอ้าว <laughs> เออโอ้เพิ่นสิเขียนตัวเลขให้เบิ่งโอ้อ้าวมันหมานเด้อครับผม
ครับผม ไม่ได้ขายหรอกครับผม
ห้อยเวียดเพิ่นบ่หนีดอกคันเพิ่นได้เบิ่งล่ะราคาพอฟังตัวนี้จักบาทครับนี่
เปิดให้หมื่นสามพัน
หมื่นสามพันโอ้แม่สาวน้อยบ่
แม่สาวหน่อยนะ
แม่สาวน้อยหมื่นสามพันหน้าตาดีตนโตดีอยู่เด้พี่น้องหมื่นสามพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ เบิ่งแม่สาวน้อยท้ายสูงอ่าเบิ่งความสูงเพิ่นร้อยยี่สิบห้าบวกอยู่พี่น้องแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเท่านั้นพี่น้องเนาะ อ่ะเนาะหมื่น สองอ่าหมื่นเท่าไหร่กันหมื่นสาม
หมื่นสองพันห้า
โอ้หมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นว่าหมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นว่าผมเราไปว่าหมื่นสามให้เพิ่นเพิ่นมาจากไสฮึ
สุวรรณครับ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาใกล้ๆยโสนี่ล่ะเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
แมนแมนใกล้ ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปด เก้าเก้าหก
<laughs> เอาเอาใหม่ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับเก้าเก้าหก
เก้าเก้าหก
แล้วก็ศูนย์ห้าเก้าศูนย์
ศูนย์ห้าเก้าศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่สาวหน่อยเด้พี่น้องหน้าตาดีนี่เห็นบ่หน้าตาสวยพี่น้องหน้าตาสวยต้นโตดีพี่น้อง
แม่นหน้าตายังงาม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่า
ได้ได้ได้
โอเคครับขอบคุณหลายๆมานครับผม เป็นพี่น้อง ควายหน่อยสอง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ยินดี
หน้าตาดียืนดีฮู้ฮู้เชื่องเชื่องเพิ่นว่า ฮู้เชื่องอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมัน อ่ะข้ามไปทางหนึ่งพี่น้อง ทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองกันคือกันพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งสีสีอยู่ควายนั่นคือเพิ่นได้ขายไปแล้วเด้พี่น้องเพิ่นได้ขายกันไปแล้ว อ่าเพิ่นได้ขายไปแล้วเพิ่นฉีดสีไปแล้วเพิ่นได้ขายกันแล้วนี่ขายกันแล้วผู้น้อยผู้น้อยขายดีคืองัวพี่น้องเนาะ แม่ลูกอ่างนั่นคืองามแท้พี่น้องนะ แม่ลูกงามงามพี่น้องนะแม่ทองอ่างดีลูกไส้ งามขาวจุนพูนพี่น้องนะงาม พี่เพิ่นได้ขายกันละพี่น้อง เพิ่นได้ขายกันเบิดละพี่น้องทางพี่พูดอ่ะอุ้ยสีรู้สึกว่าควายหน่อยจริงแต่ว่าได้ขายดีพี่น้องได้ขายดีดีห้อยเวียดจัดการเบิดละพี่น้องพูดอ่ะ ได้ขายดีพี่น้อง ทางนี้ยังอยู่ทางนี้กำลังรอรอการต่อรองทางพี่พี่น้องกำลังรอการต่อรอง บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้อง ออกรอชมบรรยากาศการซื้อการขาย แล้วก็มีโอกาสได้เปิดราคาก็จะเปิดเนาะพี่น้องเนาะแต่สอบถามราคานำว่าเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันไปเท่าไหร่แล้ว ราคาเป็นเท่าไหร่โตซ้ำนี่ราคาประมาณเท่าไหร่บ้านสมหวังชาแนลอาสา สอบถามให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เพิ่นได้ขายแล้วเพิ่นคือผูกไว้จังซี่เนาะพี่น้อง <laughs> บ่มีเจ้าของอยู่เลยเพิ่นได้ขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่มีเจ้าของอยู่ ไปเบิ่งผู้น้อยตัวนั้นจักบาทเนาะแต่ว่าลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกให้ข้อมูลนี่พี่น้อง นี่ได้ขายแล้วเด้พี่น้องนี่ โอ้หอยเวียดเอาไปเบิดแล้วพี่น้องหอยเวียด อ่ะหอยเวียดเอาไปแล้ว มื้อนี้เป็นควายเนื้อพี่น้องควายผู้ ควายผู้ <laughs> เปิดจักบาทครับตัวนี้ขออนุญาตเปิดจักบาทครับ
สองหมื่น ห้าพันนะครับ
สองสองหมื่นห้าพันเปิดเนาะเปิดราคาสองหมื่นห้าพัน ห้อยเวียดเพิ่นให้เท่าไหร่แล้ว
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดเนาะหมื่นเจ็ดหมื่นแปดห้อยเวียดเพิ่นต่อหลาย อันเพิ่นห้องไว้สองห้าแต่ว่าห้อยเวียดหัวตาได้หมื่นเจ็ดหมื่นแปด จังไดก็จะเหตุไต่สองเนาะ <laughs> ขาดทุน <laughs> ซะสองยังขาดทุนเพิ่นว่า ขาดของ อ่ะต่อพี่น้องต่อ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรไหมตัวนี้
ศูนย์เก้าสี่สี่
ศูนย์เก้าสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์พี่น้องสองห้าเพิ่นเปิดไว้ผู้น้อยตัวนี้พี่น้องบ่น้อยได้ใหญ่อยู่ได้พี่น้องอ่าใหญ่อยู่ได้สูงเกือบร้อยสามสิบได้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผมเพิ่นมาจากไสก็ลืมถามเพิ่น
อาจสามารถ
อาสามารถรอยเอ็ดเท่าเนาะอ้าว สวัสดีครับคือได้มามือนี้เนาะหอยเวทเสียเวทเฮาได้มาจากตัว ได้ควายเขางามมาบาทนี่บู๊เฮ้อ
ทหารไปสั่งกล้วยโครงการมาสี่เพิ่น
โอ้บ่
เพิ่นจะเอาสองยี่สิบคมมื้อนี้
โอ้บ่อีหลีบ่อู้นั่นบ่ทหารเพิ่นย่างอยู่นั่นบ่
สิละรออยู่นั่นน่ะ
ทหารค่ายเฮานี่บ่ค่ายบันเดินนี่โอ้เพิ่นอยากได้ยี่สิบคม อันนี้แม่ลูกสบ่ห้อยเวทนี่
ฮะ บ่จักได้ยมหามตัวนั้นไปผูกไว้ใส่สัตว์
<laughs>
ฮะ มันหามมันผูกไว้ใส่ถามมันที่ว่าเราผูกเองมัน
ทหารสิไปเบิ่งบ่โอ้เอาทหารมาซื้อแข่งกันห้อยเวียดละบาดนี้
หมื่นเจ็ดเด้อจาน
หมื่นเจ็ดบ่แม่ลูกบ่ปาดหมื่นเจ็ดว่าสั่นแม่ลูกลูกงามพร้อมเด้พี่น้องนี่ลูกงามงามของห้อยเวทพี่น้องเสียเวทสิบเจ็ด โอ้เฮ้
สองตัวสำได้ สองตัว
สองตัวหมื่นเจ็ดพี่น้องเสียเวทเพิ่นอยากได้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรเสียเวท
แล้วว่าแม่นอย่างเมียอยู่เนี่ย ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
แปดแปดสี่
แปดแปดสี่
เวทเท่านี้
เสียเวทป้าเวทบ้านสะพือตะการพืชผลบุราชธานี
มือนี้มาตะเวนมือ ผม การหาคู่กันให้เขา
อ่ะเพิ่นมาตาเว้นเพิ่นได้แม่ลูกลูกงามๆมาฝากพี่ตอนน้อง
เขาขายดีกล้วยโครงการเดี๋ยวมาหา
ราคาถึกๆพี่น้องหมื่นเจ็ดเพิ่นว่าป้าโทษพี่น้อง คำว่างัวควายโครงการคือจังใดเว้าอธิบายให้เกษตรกรเพิ่นฟังเนี่ย
กล้วย ทหารนี่สื่อแจก
สิซื้อแจกโอ
แจกพวกทหารเป็นกล้วยแม่ลูกนะ
้ อ๋อ อ๋อแม่ลูกซื้อแจกทหารไปเลี้ยง
ครับ ไปเรียกเขาไปปล่อย
อ๋อโอ
ในแคม้ในค่ายเลย
โอ้ในข่ายเลย
ค่ายทหาร
โอ้มีโครงการดีเนาะอยากได้ยี่สิบคมโอ้
มือลูกวดินเขายี่สิบ
โอ้
สุดท้ายได้ละ
โอ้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 โอเคโอเคเสียเวทเดี๋ยวจะโคมเหรอมาให้เพิ่น
ในคมหนึ่ง
ว้าได้โคมหนึ่งอ้าวหามันหาบ่ได้บ่
นี่เงินสี่ห้าร้อย
โอ้อ้าวอ้าวมันมัน
ตัวนี้มันยามันจอยอยู่หนูมักอยู่
โอ้เอาเอาไปไปมันมัน ลูกผู้ ตัวนี้ทหารบ่มักบ่เนาะ
แม่น
อันสองหานี่ทหารบ่ไปเลี้ยงบ่เลี้ยงต่อยอด
เขามักแม่ลูก
เขามักแม่ลูกเขาเขามักเออเขามักต่อยอดแม่ลูก
เขามักต่อยอดนะ ต่อยอดเท่าไหร่
เออ <laughs> อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะ ขออนุญาตครับเจ้าบาทครับเปิดนี่ สองหกพี่น้องตัวผักใจสองหกเวียดเพิ่นให้เท่าไหร่แล้ว สองสามอ้าวถือว่าสองสามใกล้กันแล้วเด้เนาะจักหน่อยก็เวียนมาต่ออีกเด้นี่หอยเวียดเพิ่นย่างหนีซะก่อนตามสไตล์เพิ่น แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่สองสามถือว่าให้หลายอยู่เด้ เป็นหยังคือให้หลายเพราะว่าเขาห้องสองหกแต่เก่าเพิ่นว่าใต้สองเท่าไหร่เพิ่นว่าใต้สองเท่าไหร่เพิ่นว่าเด้นี่ให้สองสามแล้วเนาะโอเคละเด้โอเคแล้วใกล้สิได้กันแล้วจักหน่อยก็สิมาอีกสองหกเด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ควายบ่เป็นควายน้อยเด้ผู้พี่น้องควายใหญ่เพิ่นมาจากไสครับ บ้านใด บันสะพือนั่นบ่โอ้น้ำเสียเวทนี่ตัวนี่มาน้ำเสียเวทบันสะพือเฮาตำบลกะสะพือ พอใหญ่แตะมืออื่นพุ่นล่ะจังสิเห็นเพิ่นเนาะอ้าว อ่ามีเบอร์โทรบ่เนาะ โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเด้พี่น้องเบิ่งราคาไว้เอาน้ำเสียเวทนี่แหละเนาะเบอร์โทรเสียเวทเบิ่งหั่นแหละพี่น้องผู้ใดสนใจบักผูเอาไปต่อยอด เพิ่นอยากได้สองหกต่อว่าเวียดมาให้แล้วสองสามเพิ่นว่าเอามันหมานครับผม อันขั้นไต่ไต่สองหานี่อย่าขายเด้อ <laughs> มันใหญ่ แต่ว่าก็คือว่าล่ะพ่อใดแน่ก็เอาเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมอุ้ยบักใหญ่ซุ่มนั่นเพิ่นได้ขายกันแล้วบ่ทหารบ่พี่น้องอ่ะ ไปเบิ่งทางพี่พี่น้องอ่ะ มื้อนี้ทหารมาซื้อควายแข่งเวียดเพิ่นว่าทหารมาซื้อควายแข่งเวียด อ่าแต่ว่าเพิ่นเอาควายโครงการไปต่อยอดให้ ทหารอ่าเอาไปเลี้ยงเพิ่นว่าให้ทหารไปเลี้ยงอู้ใหญ่ๆจังซี่ห้อยเวียดเพิ่นมักเด้อพี่น้อง ห้อยเวียดกำลังมัก ใหญ่ๆจังซี่มักขนาดนี้พี่น้องเบิ่งเพิ่นสิถึงจักหมื่นตัวนี้จักหมื่นตัวนี้
แสนปลาย
แสนเท่าไหร่ฮึ
กว่าสองตัว
แสนเท่าไหร่ เอาเพิ่นให้แล้วซะบ่ โอ้ยังอยู่เพิ่นกำลังต่ออยู่อ๋อ แสนกว่าเด้พี่น้องสองตัวบักใหญ่นี่ห้อยห้อยเวียดเพิ่นมักแนวนี้พี่น้องมักขนาดควายใหญ่ๆนี่มักแฮง เออ <laughs> อ้าว อืมห้อยเวียดให้เพิ่นเท่าไหร่ ถึงแสนแล้วบ่ <laughs> เพิ่นท่านให้กายแสนไปแล้วบ่ ว่าท่านว่าจังไดแต่ว่าเพิ่นมักเด้นี่เพิ่นบ่หนีดอกคันควายแนวนี้เพิ่นมักอุ้ยขาใหญ่แข้งใหญ่ตนโตดีพี่น้อง อ่ะพูดน่ะใหญ่อีหลีโตปลาคอข้อปลาเข็งบักผูใหญ่ทั้งสองแสนปลายเพิ่นว่าพี่น้องแต่ว่าห้อยเวียดกำลังต่ออยู่บ่หนีดอกเพิ่นว่าอ่ะ แสนเท่าไหร่ก็เพิ่นให้
แสนหนึ่ง
ให้แสนหนึ่งซื่อๆ โอ้แสนหนึ่งซื่อก็ซื้อตัวละห้าหมื่นก็รูปเนาะ โอ้แข้งขาดีเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อคุ้มฝูงได้เด้พี่น้องงัวว่าควายใหญ่ๆนี่พี่น้อง เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายพูดอ่ะแข้งขาดีบักพร้าวดีตนโตดีรอๆ ใหญ่พี่น้องอ้าวให้เพิ่นต่อรองกันพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมันๆครับผม นางต่อพี่น้อง จักบาทตัวนี้ขายไปจักบาท ขายไปจักบาทนี่
สองหมื่นกว่าโอ้ยแม่ลูกคนบอกเท่าไหร่ครับ
สอง หรือแม่ลูกบ่ สามกว่า
สามหมื่น
โอ้สามหมื่นต้นๆสองหมื่นห้อยเวทนี่ได้แล้วบ่มื้อนี้
ผมซื้อสิซื้อลูกสองตัวนะครับ
โอ้
แต่ว่าเวียดมันอยากเอาแม่มันน่ะ
กำลัง โอ้
ผมให้ราคาดีไง
โอ้บ่อืม
ที่แรกเขาบ่แยก
เออเขา
ผมให้ลูกผู้แม่น่ะก็เพิ่นสิว่า
โอ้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 อ่ะเสียไปขึ้นรถบ่นี่
เขาไปข้างใน
สามไปไปสามไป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 เนี่ยขน้อยเวนี่ไปคือยางไว้เด้ <laughs> อ่ะเฮ้ยห้อยซ่าตัวนี้ว่านผู้ใด เอ้า ห้อยซ่า
ซื้อกันเองนี่แหละผมไม่ใครซื้อ
เออเนาะ สิซื้อน้ำห้อยซ่านี่บ่เดี๋ยวนี้โอ้ ดีใจ
ให้เพื่อนอะไรครับหมอ
ดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำ <laughs> หมานว่ะ
ค่อยๆคนละร้อยคนละร้อยพวกก็ซื้อลูกมันแพง
เออเศร้าสี่ เศร้าสี่
ร้ายเอาไปทุกคน
อืมตาแม่มันบ่ห้อยซ่าโอ้เพิ่นขายตาแม่พี่น้อง สองสี่ครับเท่าไหร่อืม
บอกจังไหนมีผู้เสียวอยู่คนเบาบาท
จักบาทนี่ ห้อยซ่าจักบาทตัวนี้
สองหมื่นสอง
สองสองสองสี่ห้อยซ่ามาแล้วพี่น้องยังตะลูกมันห้อยเวนิดเสียวห้อยลูกมันเนี่ยลูกแม่ตัวนี้พี่น้องลูกแม่
เดี๋ยวไปใส่แม่มันตัวนั้นมันลูกมันงามตัวแม่
เท่าไหร่ เพิ่นเพิ่นอยากได้เท่าไหร่เลยเอาเพิ่นน้ำเพิ่นละบ่
ให้เพิ่นสามหมื่นสอง
สามสองสองตัวนั่นอุ้ยมางามทั้งสองเนาะ
บอกว่ามันงามคันมันงามผมเห็น
งามทั้งสองเอ้าห้อยเวนิดคือปล่อยมันไปจังซั่น <laughs> โอ้ไปน้ำเอื่อยมัน
บอลเป็นน้ำเอื่อยมัน มันเป็นน้ำซุ่มมัน
โอ
ผมไปยังให้เขารักษานะผมจะไปผม้จะไปพักเข้าก่อนไปสนไว้
โอ้ไปขนสนเข้าไว้
เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาสนเอง
มืออื่น มืออื่นเด้อมืออื่นงามสองตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่งสามสิบสองของหอยซ่าแต่ว่าเพิ่นขายแม่มันแล้ว
ครับครับครับ แล้วก็มีแม่ลูก สวยมาหนึ่ง
โอ้บ่
ผมผมผมจะเอาควายคอกออกมากี่ตัวเพราะผมได้แม่ร้อยห้าสิบสี่เข้าไปแล้วแม่ลูก
แม่ลูก โอ้ได้เข้าไปแล้วเสียเอาเสียเอาไม้ออกมาอ้อเอาเก่าออกมา
ลูกไม้ ใช่เอาของเก่าออกมาเอา
โอ้ของเก่าออกมา
สี่สิบห้าออกเอาห้าสิบเข้า
โอ้สี่สิบห้าโอเคโอเคนี่คือสายพัฒนาหอยเวนิดได้ควายไปพัฒนาต่อ
ลูกใหม่ตอนนี้
โอ้
ควายกำไรหาเงินกับโบกล้าขาย
โอ้โอ้อ้าวคือพอขายหลายดิห้าหมื่น
ไม่มันมัน
<laughs>
ผมผมนำมันนี่ตั้งแต่
โอ้มัก
ช่วงกล้วยแพงควายเขาสี่แสน
อุ้ย
ขายซื้อมาพอสองแสนมาแม่ลูก
โอ้โอ้โอ้
เพราะว่าผมตามมานานแล้วไงแล้วจะเอาไว้
เออตามมาแล้วลูกไม่พร้อม
เสื้อสายมีแต่ร้อยห้าสิบเบิด
โอ้สูงใหญ่
ใช่หลานผมก็เลี้ยงคู่มือนี่แหละแม่หาส่งลูกดีเพื่อตัว
พันใหญ่สายพัฒนา โอ้ โอ้โอ้โอ้มากแล้วเนาะโอเค
เนี่ยมันมันฝังอยู่ในนี่ก็เลยอยาก
เออ
ควายมันสิบกว่าตัวครับต้องเอาออก
อืมเออเออเอาออกอ่าตัวนี้เก็บไว้
มันไม่ไหว เนี่ยมีขั้นต่ำร้อยสี่สิบห้าขึ้นไป
ตัวมักเก็บไว้ โอ้
แต่อยู่บ้านมีอยู่ครับแม่ม่านอยู่สองแม่สาวสองสายเจ้าตกการเขาไปเลยตัวดีทั้งนั้น
เออเอา โอเคขออนุญาตเบอร์โทรหอยเวนิดสอบถาม
อยู่บ้าน ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งสอบถามเบอร์โทรนี่ได้อยากได้ควายแนวใด
ครับสายเลือดลุงในท้องลุงเพชรก็มี
แบบใด เออสอบถามใดเนาะ
สายเลือดลุงเพชรครับมีอยู่ตัวหนึ่ง
โอเคอ่าโอเคครับผมอ้าวมาล่ะควายหอยเวนินมืออื่นสิเปิดราคาให้เพิ่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันสะดวกเพราะว่ามันบ่ทันมีเข้า <laughs> โอเคสามสิบสองเนาะเพิ่นซื้อแล้วได้สามสิบสองเพิ่นก็จะเปิดเปิดได้ก็นี่งามเด้ของเพิ่นพี่น้องนี่งามงามแม่หนึ่งผู้หนึ่งนี่ผู้ด่าตนตัวนี้แม่ผู้น้อยงามหอยเวียดเพิ่นเอาแม่ไปเอ้าขอบคุณหลายๆหมานหอยเวนิด
ครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่าอย่างต่อพี่น้องมื้อนี้มีทหารมาซื้อควายโครงการพี่น้องมาซื้อควายโครงการแข่งกับเวียดนามอ่าเพิ่นอยากได้ควายโคมควายควายโคมก็คือควายแม่ลูกไปแจกทหารเลี้ยงเพิ่นว่าไปแจกทหารเลี้ยงประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่ามีหน่วยงานเข้ามาซอยเหลือพยุงราคาซอยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าบ่มีผู้ใดมาแข่งเลยเวียดนามเพิ่นก็กดราคากดกดกดเอาจนราคามันตกต่ำถ้ามีหน่วยงานเข้ามาซอยหน่วยงานเข้ามาพยุงก็จะราคาก็จะดีขึ้นประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาฝนมาอีกแล้วกลางห่มอีกก่อนพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งเพิ่นขายไปแล้วตัวนี้แม่นบ่อ่ะเพิ่นขายแล้วห้อยเวียดเพิ่นขายไปแล้วอืมโอ้ห้อยปูมาจังไดไปทักทายห้อยปูเพิ่นกันนะบัดนี้ <laughs> อืม อึ๊บสวัสดีครับห้อยปู <laughs> มาจังใดได้ควายมาอยู่บ่
กล้วยมาอยู่
เอ้าขายแล้วบ่
ครับครับขายก็มี
โอ้ขายก็มียั่งตัวใด
ตัวโลๆนี่
ใช่ยังนี่บ่ โอ้รอนั่นโอ้รอรอเปิดจักบาทห้อยปู
เปิดไปหมื่น หกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องบักรอรอนี่ต้นโตดีดีเพิ่นแยกแม่มาพี่น้องหมื่นหกพันห้าร้อยโอ้ยต้นโตดีข้างเนาะเบิ่งท้ายบักนาวตัดพี่น้องเบิ่งหน้าตารอครับพี่น้องพูดอ่ะ ลูกมีเรามีก่อสายพัฒนานี่พี่น้องบักผูหน่อยตัวนี้พี่น้องรอคัก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเบาๆราคาเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนอกนั้นขายล่ะนี่สองตัวขายแล้วขายให้เวียดเนาะ แม่น
ขายให้อันนี้พวกเวียดนะครับ
โอ้พวกเวียดไล่ละจังไดซ้ำนี่
ขายเพิ่นได้ละสิบสองครับ
โอ้มันมันมันบ่เต็มบันไดมันบ่อ้วนตัวนี้มันเต็มเนาะเพิ่นบ่กล้าซื้อแต่ว่าเพิ่นก็สิซื้ออยู่ดอกนี่สิเวียนอยู่
เวียนเวียนมันได้ราคากัน
อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรห้อยปู
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
ห้าสามศูนย์หก
ห้าสามศูนย์หกพี่น้องสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง
เอาเอาน้ำเลือ
เป็นยังไงมาแล้วบ่
ไปบอกอีสานเด้อ
ห้อยคม
เออเขาคุยกันได้บ่ยาก
เออ บอกคนอีสานเด้อต่อ
มาแล้วบ่ห้อยคม
ขายกล้วยโคมหนึ่งครับ
โอ้มาล่ะ
มาแล้วมา
โอเคโอเคอ่ะ อืม
เปลี่ยนนะเจ้า
สิเปลี่ยนเข้า ขายทหารบ่ อ้าวห้อยคมเพิ่นกำลังอ่านี่อยู่เพิ่นสิเปลี่ยนเข้าควาย อ่ะ โคมนี่เพิ่นท่านได้ขายแล้วบ่เนาะโคมนี่พี่น้องนี่ทางนี้จะเป็นห้อยเอ้าห้อยฟูกมาแล้วบ่ ยังอยู่บ่ได้มาอยู่บ่ โอ้บ่ได้มามาหามารอเบิ่งอ่ะ มันหมานเด้อ โคมนี่เพิ่นท่านได้ขายแล้วบ่เนาะนี่พี่น้อง โคมแม่ลูกลูกแม่งามพี่น้องแม่บ้านๆลูกบ้านๆแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ขายกันแล้วยังอ่ะพี่น้องเนาะอ่ะนี่ควายตัวนี้อ่ะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องบรรยากาศก็คึกคักพอสมควรเห็นในห้อยอ่าหลายๆคนนะที่ได้ทักทายได้ขายได้ซื้อได้ขายกันอยู่พี่น้องโคมนี่ได้ขายแล้วบ่ครับนี่ โคมนี่ได้ขายแล้วบ่ยังบ่เพิ่นเปิดเท่าไหร่เนาะ สองตัวน่ะสองตัวสองหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้องสองตัวได้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่บ่ฮึ ลูกแม่พร้อมเปิดโธ่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้องสองตัวลูกแม่ แม่ก็งามลูกก็งามนี่พี่น้องบ่บ่แม่นบ่งามแต่ว่ามันมันบ่สูงบ่บ่ใหญ่ ฮะ อุ้ยงามอีหลีของเพิ่นพี่น้องพ่อเอาไปเลี้ยงพี่น้องควายบ้านๆเฮาพ่อเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด ต่อได้อีกจักหน่อย อ๋อเพิ่นมาจากไสครับ มาจาก บ้านใด อ๋อมาจากเมืองสามสิบพี่น้องเพิ่นมาจากเมืองโอ้ยราคาพอต่อรองพี่น้องควายบ้านๆเฮาให้ลูกแม่พร้อมให้ลูกดีพร้อม โอ้เนาะเอ้าสะดวกให้เบอร์โทรป่ะ อ่ะขออนุญาต ศูนย์แปดห้า หนึ่งสี่สี่ หกหนึ่งแปดเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองควายแม่นี่ แม่ลูกโคมนี่พี่น้องน่าสนใจทหารเพิ่นบ่ได้เห็นบ่ คือจะว่าทหารหา ฮะ โอ้ทหารซื้อควายไปแจกว่าสั่น เพิ่นอยากได้ยี่สิบโคมพุ่นเดี๋ยวเพิ่นก็วนมา เออเพิ่นเพิ่นทหารเพิ่นแต่งชุดทหารมาอยู่ อ่าจักหน่อยเพิ่นก็วนมาเพิ่นอยากได้ยี่สิบโคมหัวตาได้ไปบ่หลายโคม ไว้ราคาซ้ำนี่เพิ่นเอาโลดแล้วเพิ่นสิไปแจกทหารเจนไปเลี้ยงว่าซั่นอ้าวงามน่าสนใจเดี๋ยวเพิ่นก็วนมาพุ่นพุ่นไปทางพุ่น อ้าวมันหมาเด้อครับขอบคุณหลายๆ อาบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายควายมื้อนี้คลิปแรกก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่พี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ